โฟกัสให้ถูกจุด แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ข้อคิดจากหมอนะคะ การที่เราเนี่ยเลือกวางโฟกัส มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆในชีวิตเลยนะคะ เพราะเวลาที่เราโฟกัสอะไรก็ตามอ่ะ สิ่งสิ่งนั้นจะมีอิทธิพลกับเรา เมื่อเราโฟกัสกับคนที่ไม่ได้รัก ไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา หรือเขาไม่ชัดเจนกับเรา สิ่งที่เราได้มาคืออะไรคะ ความไม่ชัดเจน ความกังวลใจ และความรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มั่นคง เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นคง เราจะเกิดการเรียกร้อง เราจะพยายามหาคำตอบจากการที่ไม่ชัดเจนของเขา แล้วเราก็จะรู้สึกด้อยค่า สูญเสียคุณค่ามากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นในทุกๆวัน ในขณะเดียวกัน การโฟกัสที่ดีคือการโฟกัสที่ตัวเองค่ะ การโฟกัสที่ตัวเองคือการที่เราดึงคุณค่าและความคิดของเรามาอยู่กับตัวเอง โฟกัสในเรื่องของการพัฒนาชีวิตของตัวเอง โฟกัสในเรื่องของความสุขของตัวเอง เมื่อเราดึงโฟกัสของเราไม่ได้อยู่ในจุดของคนที่ไม่ได้รักไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา หรืออยู่ในจุดดึงให้ออกมาเนี่ยออกมาจากความไม่ชัดเจนมาอยู่ในจุดที่มันมีความมั่นคงและชัดเจนมากขึ้น นั่นคือตัวเรา เพราะตัวเราสามารถกำหนดได้ไง เราสามารถกำหนดได้ว่าเอ้ยวันนี้ฉันอยากจะกินอะไร ฉันอยากจะทำอะไร ฉันอยากจะทำให้ตัวเองมีความสุขแค่ไหน หรือฉันอยากจะพัฒนาตัวเองในจุดไหน การเสริมสร้างความสุขให้กับตัวเอง มันจะเป็นเกราะคุ้มกัน คนไหนหรือสิ่งไหนที่ทำให้เกิดความทุกข์ในตัวเราในใจเรา ดังนั้นการโฟกัสแบบไหนก็ตาม มันจะทำให้มันมีอิทธิพลกับชีวิตเรา เมื่อเราโฟกัสที่คนอื่น คนอื่นจะมามีอิทธิพลกับเราค่ะ แต่ถ้าเราโฟกัสที่ตัวเอง เราจะสามารถเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ทุกวันนี้หรือหลายๆคนที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตของฉันจะไปทางไหน เขาคิดยังไงกับฉัน เพราะเรากำลังให้ค่าและโฟกัสทั้งชีวิตของเราไปที่คนคนนั้น ก็มันชัดเจนนี่คะว่าเขาไม่ชัดเจน ในเมื่อสิ่งเราโฟกัสในสิ่งที่เขาไม่ชัดเจน หรือพยายามหาคำตอบจากคนที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีคำตอบอะไรอ่ะ เพราะเขายังไม่แน่ใจในคำตอบของตัวเองเลย สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไรคะ ความไม่ชัดเจนต่อไป ความกังวลใจ การวนเวียนกับการหาคำตอบโดยที่ตัวเองออกจากวังวนนั้นไม่ได้ ดังนั้น เลิกโฟกัส กับคนที่มันไม่ได้มีความชัดเจนให้กับเราได้แล้วค่ะ เพราะยิ่งโฟกัสมันยิ่งไม่ได้คำตอบ และยิ่งไม่ได้คำตอบ คุณยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ตัวเองไม่มั่นคง และเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นคง คุณจะรู้สึกด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง คุณดึงคุณค่ากลับมาที่ตัวเอง คนที่มีค่าคือใครคะ คือตัวเรา เรามีสิทธิ์เลือกในทุกอย่างด้วย เราคือผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาโฟกัสนั้นอะมาใส่ไว้ที่ตัวเองอะ เราจะสามารถตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต เราจะสามารถเลือกสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และตัดหรือเขี่ยออกไปเลย สิ่งที่มันทำให้เราไม่มีความสุข หรือความทุกข์เดินออกไปได้เลย ฉันไม่แคร์ เพราะฉัน ฉัน ฉันแคร์ในสิ่งที่ฉันมีความสุขไง นั่นแหละค่ะ มันคือสิ่งที่มันจะต้องโฟกัส และเมื่อไหร่เมื่อคุณแบบโฟกัสตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ความสุขมันจะค่อยๆขยายตัว จนสิ่งรอบๆข้างและใจของคุณมันจะอุดมไปด้วยความสุข และไม่อยู่ในคำถามว่าเขาจะคิดยังไง เขาจะทำยังไง ช่าง เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ เพราะคนเดียวที่ควบคุมได้ในโลกของคุณและใจของคุณคือตัวของคุณเอง แล้วบอกได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณกลับมาทำแบบนี้ได้ ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ